บทที่ 81 ดอกบัวทองคำร้อยปี น้ำเก่งยุ้ยเต่ายื่นส่งถุงผ้าในมือไป ฮวบเหียงไต่เสือเปิดถุงผ้าออกเห็นเป็นกระดาษเหลืองซีดแผ่นหนึ่ง จึงดึงออกมาคลี่อ่านจากนั้นมอบคืนให้กับน้ำเก่งวิเต่ากล่าวว่าได้อ่านข้อความในจดหมายเรื่องราวก็คลี่คลายจนกระจ่างชัดน้ำเก่งวิเต่าก้มลงอ่านเห็นมีใจความว่าอาตมาง่วนงวนเจ้าวาดประจำวัดนี้เนื่องจากวัดเราประสบภัยพิบัติมิอาจบำเพ็ญภาวนาสืบไป ขอจารึกอักษรไว้เพื่อให้คนภายนอกล่วงรู้เหตุการณ์วัดหุยกักยี่นี้ผู้ก่อสร้างเป็นหลวงจีนธุดงค์จากชมพูทวีปท่านมิรู้จักวิชาฝีมือแต่ครอบครองพืชพันธุ์ธรรมชาติทรงคุณค่าชนิดหนึ่งคือต้นบัวทองคำอันต้นบัวทองคำนี้100 ปีจึงจะออกดอกบัวทองคำทั้งต้องอาศัยน้ำทิพย์ใต้ดินหล่อเลี้ยงจึงจะเจริญเติบโตหลวงจีนธุดงค์รูปนั้นพบว่าสถานที่นี้มีน้ำทิพย์สายหนึ่งดังนั้นตกลงใจบุกเบิกก่อสร้างวัดหุยกักยี่และปลูกต้นบัวทองไว้ที่ตึกบำรุงจิตในปัจจุบันแต่ทว่าไม่ทันที่ต้นบัวจะออกดอกบัวทองคำ หลวงจีนรูปนั้นก็สำเร็จมรรคผลเสียก่อน แต่ก่อนที่ท่านจะมรณภาพ ได้มอบวัดนี้ให้อาตมาดูแล และบอกกล่าวความจริงต่ออาตมามิคาดว่าเรื่องราวถูกศิษย์ฆราวาสในวัดผู้หนึ่งล่วงรู้ดังนั้นลอบถ่ายทอดเรื่องราวต่อชนชาวมิจฉาชีพบังเอิญถูกอาตมาล่วงรู้จึงได้ขับไล่ออกจากวัดไป แต่ทว่าในระหว่างนี้หลวงจีนในวัดทยอยกันเสียชีวิตไปโดยไม่ทราบสาเหตุเหล่าหลวงจีนที่ลงเรือล้วนปลีกตัวจากไป อาตมาก็ไร้ความสามารถปกป้องพืชพันธุ์ศักดิ์สิทธิ์ได้แต่ทิ้งอักษรต่อผู้มีวาสนา หวังให้ยึดหลักมุทิตาการุณ เมื่อต้นบัวทองคำออกดอกงดงามโปรดช่วยเหลือชนชาวโลกด้วยตอนท้ายลงนามง่วนงวนใต้เสือและวันเดือนปีนำเก่งวิเตาคำนวณนับดูเห็นว่าห่างจากปัจจุบัน3 เดือนฮวบเฮียงไต่ซือพลันกล่าวว่าวัดหวยกากีมีประวัติศาสตร์ยืนยาวมา เป็นปีที่100พอดีคาดว่าใกล้จะเป็นเวลาที่ต้นบัวทองคำออกดอกแล้วนำเก่งวิเตากล่าวว่ามิน่าเหล่าสองมารแห่งคงไล้จึงเร่งร้อนสืบหามันทั้งสองคาดว่าคงเป็นผู้ลอบใช้พิษทำร้ายเหล่าหลวงจีนเพราะมีเจตนาขับไล่บรรพชิตภายในวัดให้หมดสิ้น เพื่อที่มันสองจะได้ดำเนินการค้นหาสถานที่ปลูกต้นบัวทองคำ แต่ทว่าไต่สือพันมาอาศัยเป็นที่บำเพ็ญภาวนามันสองจึงลอบแพร่พิษคิดทำร้าย สำหรับดอกบัวทองคำกลับมีคุณประโยชน์ต่อประสบทีเดียว มีคุณประโยชน์ต่อข้าพเจ้าเลยมีผิดประสบไม่ใช่กำลังหาหนทางช่วยเหลือผู้ถูกตัวยาเลือนประสาทจิตฟั่นเฟือนทำร้ายหรือน้ำเก่งวิเต่ามีสติคึกคักขึ้นกล่าวว่าหรือดอกบัวทองคำมีประสิทธิภาพขจัดฤทธิ์ยาเลือนประสาทจิตฟั่นเฟือนได้เท่าที่อาตมาทราบมาดอกบัวทองคำ100 ปีมีประสิทธิภาพชุบคนตายฟื้นคืนชีวิตมาแสดงแน่ชัด ดอกบัวทองคำนี้คงสามารถซึมซาบเข้าถึงส่วนประสาทจิตฟั่นเฟือนจากร่าง ทั้งยังมีคุณประโยชน์ต่อผู้รับประทานเป็นอเนกอนันต์ นำเก่งวิเต่าตื่นเต้นยินดียิ่งนักนี่กลับเป็นเรื่องคาดคิดไม่ถึงมาก่อน ดีที่ตนเองรับปากพักพำนักอยู่ในวัดไม่เช่นนั้นมิทราบจะช่วยเหลือกระเรียนในหมู่เมฆตังหึงเองอย่างไร ขณะคบคิดกล่าวกระตือรือร้นว่าต้นบัวทองคำถูกปลูกอยู่ในตึกบำรุงจิตนี้ผู้เยาว์คิดสืบเสาะค้นหาในบัดดล ทั้งสองพากันเข้าสู่ตึกบำรุงจิตแต่สืบเสาะค้นหาทุกตำแหน่งแห่งหนอย่างละเอียดยังไม่พบเห็นร่องรอยของต้นบัวทองคำนำเก่งวิเตาคบคิดขึ้นสองมารแห่งคงไร้ก็เสาะค้นตึกบำรุงจิตมาเนิ่นนานแล้วยังไม่พบต้นบัวทองคำ แสดงว่าหลวงจีนจากชมพูทวีปรูปนั้นต้องปลูกพืชพันธุ์วิเศษไว้ในตำแหน่งแห่งที่อันเร้นลับยากจะเสืบเสาะพบได้โดยง่ายดายขอบฟ้าบูรพาเริ่มรุ่งสางลำไรหวบเหียงไตเสือเอ่ยชักชวนให้น้ำเก่งวิเต่าหวนกลับไปพักผ่อน นำเก่งวิเต่าจึงคิดตามอีกฝ่ายไปหลังพักผ่อนถึงยามใกล้เที่ยงทั้งสองจึงตื่นขึ้นรับประทานอาหารเจนำเก่งวิเต่า มุ่งสู่ตึกบำรุงจิตอีกครั้งสืบเสาะค้นตลอดทั่วตัวตึกแต่แล้วก็ต้องประสบความผิดหวังดอกบัวทองคำ ในเมื่อมีประสิทธิภาพขจัดฤทธิ์เลือนประสาทจิตฟั่นเฟือน นับว่ามีความสำคัญต่อน้ำเก่งวิเต่าอย่างยิ่งหากไม่ได้มาก็ไม่สามารถช่วยฟื้นฟูความทรงจำของตังหึงเอง แต่เมื่อไม่อาจสอบพบแม้ร้อนรุ่มกระวนกระวายก็ไร้ประโยชน์ นำเก่งวิเต่าเฝ้าคบคิดใคร่ครวญก็นึกไม่ออกว่าต้นบัวทองคำที่แท้ปลูกอยู่ในตำแหน่งแห่งใดทันใดหวนนึกถึงคำสนทนาสองมารแห่งคงไล้เมื่อคืนนางมารมฤตยูสันนิษฐานว่า ต้นบัวทองคำอาจถูกโยกย้ายไปปลูกที่แห่งอื่น ซึ่งไม่แน่นักว่าจะเป็นบ่อน้ำแห่งหนึ่งแห่งใด ดังนั้นหวนกลับมายังห้องที่ฮวบเฮียงไต้สือบำเพ็ญภาวนาบ่งบอกข้อสันนิษฐานดังกล่าวไปฮวบเฮียงไต้สือพอรับฟังจบคำก็สั่นศีรษะกล่าวว่าบ่อน้ำทุกบ่อในวัดล้วนเป็นธรรมดาหามีสายน้ำทิพย์สามารถหล่อเลี้ยงต้นบัวทองคำใหม่นำเก่งวิเต่าต้องทอดถอนใจอย่างท้อแท้ พลันฉุกคิดว่าค่ำคืนนี้เป็นคืนเดือนเพ็ญจากคำบอกเล่าของฮวบเฮียงไต้ซือสองมารแห่งคงไหลจะรุดมาในคืนเดือนเพ็ญ ดังนั้นค่ำคืนนี้คงต้องรุดมาด้วยทางที่ประเสริฐสมควรจัดการกับมันสองพ้นทางไปพอได้คิดเช่นนั้นจึงกล่าวคำอำลาฮวบเฮียงไต้ซือมายังห้องหับของตนเอง คุกเข่าโคจรลมปราณอยู่ใต้เตียงตระเตรียมรับสถานการณ์ในค่ำคืนนี้ วิการเยือนกลายมาอีกคราจันทร์กระจ่างสาดแสงนวลใหญ่อาบไล้พระสุธา แต่บรรยากาศในวัดหุยกักกี้กลับปกคลุมไปด้วยกลิ่นอายฆ่าฟัน ตั้งแต่ยามต้นนำเก่งวิเต่าก็ซุกซ่อนเล่นกายอยู่บนต้นสนข้างตึกบำรุงจิต เฝ้ารอการมาของสองมารแห่งคงไร้ยางเยือกเย็น ชั่วครู่ให้หลังที่ไกลตาเริ่มปรากฏเงาร่างสามสายพุ่งปราดมาอย่างว่องไวนำเก่งยุเต่า ขมวดคิ้วเล็กน้อยคำหนึ่งขึ้น หรือปีศาจมหาการร่วมทางมาด้วยหรือ จริงดังคาดหมายเงาร่างที่มาเริ่มถนัดชัดตา เห็นเป็นเทพมารมรณะนางมารมลุตยูสองสามีภรรยาและปีศาจมหาการ เงาร่างทั้งสามละเลี้ยวลงที่หน้าตัวตึก ปีศาจมหาการเพ่งตามองตึกบำรุงจิตกล่าวว่าสืบสอบค้นหาต่อไป ย่อมไม่มีผลคืบหน้าแต่ประการใดเทพมารมรณะท่านก็ส่งเสริมหลวงจีนในวัดหลงสู่ปรภพ เล่าหูจะทลายตัวตึกนี้ย่อมสามารถพบต้นบัวทองได้ วาจาเพิ่งขาดคำกระแสเสียงเย็นเยียบพลันดังว่าดินแดนของสถาบันสงฆ์ไหนเลยทำลายได้ ท่านที่นับถือวาระสุดท้ายของท่านมาถึงแล้ว พร้อมกันนั้นเงาร่างสีทองสายหนึ่งก้าวช้าๆมาสองมารแห่งคงไร้ปีศาจมหาการอดกล่าวไม่ได้ว่าเป็นเจ้าอีกหรือ นำเก่งยุเต่า สืบเท้ามาจนห่างจากทั้งสาม7-8 เสีย จึงชะงักเท้าลง หันหลังให้กับพระพุทธรูปขนาดใหญ่ที่ประดิษฐานอยู่กลางลานกล่าวเสียงเย็นชาว่าสองมารแห่งคงไหลหลวงจีนวัดหุยกากี้ถูกพวกท่านใช้พิษทำร้ายถึงแก่ชีวิตไป10รูปกระมังเทพมารมรณะกระชากเสียงว่าใช่แล้วจะเป็นไร เราหลวงจีนในวัดปราศจากพลังฝีมือสองท่านกลับยังลงมือด้วยอำมหิตนับว่าสมควรชดใช้หนี้บัญชีรับผลกรรมสนองแล้วปีศาจมาการที่ด้านข้างสำนึกทราบที่ว่า นำเก่งวิเต่าหากลงมือจัดการสองมารแห่งคงไหล มันก็จะลงเหลือเพียงโดดเดี่ยวลำพัง เพื่อความปลอดภัยของมันเองสมควรลอบกำจัดน้ำเก่งวิเต่าไป พอได้คิดเช่นนั้นสืบเท้าไปเบื้องหน้า พันพลิกฝ่ามือผลักกระแทกไปกำลังภายในเยือกเย็นคมหนึ่งแฝงกลิ่นอันคลักคลุ้งฉุนเฉียวโรบกลุ่มใส่น้ำเก่งวิเตาอย่างชั่วร้ายนี่เป็นวิชาพลังพิษมหาการไม้ตายประจำตัวของมัน โดยฝึกฝนตามแนวทางชั่วร้ายและดึงดูดพลังเน่าเปื่อยจากซากศพต่างๆขอเพียงปาดถูกผิวกายฝ่ายตรงข้ามคนผู้นั้นร่างจะเน่าเปื่อยไป ทั้งหากสูดกลิ่นเหม็นคลุ้งเข้าปอด ก็ต้องเสียชีวิตในเวลาอันสั้นเช่นกัน นำเก่งวิเต่ารู้สึกมีพลังเร้นลับเยือกเย็นขุมหนึ่งทะลักทลายจากซ้ายมือพลันบังเกิดปฏิกิริยาต้านทานทันทีสะบัดฝ่ามือเข้าปะทะต้านรับ มาดแม้นเป็นการผนึกกำลังในยามฉุกละหุกกระแสพลังยังหนักหน่วงแกร่งกร้าวยิ่งหนัก แววเสียงดังโครมปีศาจมหาการปลิวกระเด็นไป5-6เสียเลือดลมพลุ่งพล่านปั่นป่วนแต่ยังแผดเสียงโฮโร่กล่าวว่าจะถูกพลังพิษมหาการของเราเข้าไป มีทางรอดชีวิตแน่แล้ว นำเก่งวิเต๋าแค่นหัวรออย่างเย็นชา กล่าวว่าอย่าได้มั่นใจเกินไปปีศาจมหาการเห็นฝ่ายตรงข้ามยืนหยัดแน่วนิ่ง มีทีท่าเหมือนถูกพิษแทรกซึม ต้องถอยกายไปก้าวใหญ่หน้าแปรเปลี่ยนอย่างรุนแรง นำเก่งวิเต่าสืบเท้าเคลื่อนกายเข้าหาสองมารแห่งคงไหลพันตวาดก้องร้องขึ้น ฝ่ามือสีข้างกระแทกกระทันออกกลุ่มหมู่รุมจู่โจมใส่นำเก่งวิเต่า ด้วยพลังภายใน12ส่วนนำเก่งวิเต่ารอจนมรสุมพลังจากฝ่ายตรงข้ามคุกคามใกล้มาจึงกรีดฝ่ามือเป็นครึ่งวงกว้างให้ลมปราณก้าวตลบชักนำกระแสกำลังไปยังด้านข้างโครมพลังฝ่ามือของสองมารแห่งคงไหลกลับทะลักใส่พระพุทธรูปที่ประดิษฐานอยู่กลางลานคุมกำลังคลานี้นักอึ้งนับพันช่าง เสียงระเบิดพอผ่านพ้นพระพุทธรูปถึงกับเคลื่อนไปยังด้านข้างนำเก่งยุเต๋าและอสูรทั้งสาม หยุดชะงักไปชั่วขณะเบือนหน้ามองไป แต่แล้วอุทานออกมาพร้อมกัน ใต้พระพุทธรูปที่กลางลานกลับเป็นธารน้ำเล็กๆสายหนึ่งปรากฏควันสีขาวปกคลุมดุจหมอกเบาบาง นำเก่งยุเต่าพลันบังเกิดปฏิภาณขึ้นบุบรำพึงในใจหรือนี่เป็นธารน้ำทิพย์ใต้ดิน ในยามนั้นจันทราลอยเด่นอยู่กลางนภาสาดแสงนวลใหญ่มายังธารน้ำใต้ดินสายนี้ ทันใดธารน้ำพลันพลุ่งพล่านปั่นป่วนขึ้นมาหมอกขาวเบาบางกระจายออกทั้งที่ปราศจากลมโชยบังเกิดวัตถุสิ่งหนึ่งโผล่พ้นขึ้นจากผิวน้ำสายตาทั้งแปดสายของผู้คนในบริเวณล้วนเพ่งมองไปและเห็นเป็นต้นบัวสีทองต้นหนึ่งสายลมพอโชยพัดใบบัวพลันบานออกเป็นดอกสีทองและเห็นเม็ดบัวสีทองอลามสุกปลั่งอยู่สามเม็ด นำเก่งยุเตาร้องโพล่งอย่างลืมตัวว่าดอกบัวทองคำ100 ปี ในเสียงร่ำร้องต้องคำนึงขึ้นอย่างรวดเร็วที่แท้หลวงจีนธุดงค์จากชมพูทวีปผู้ปลูกต้นบัวทองคำสำนึกดีว่าพืชพันธุ์ทรงคุณค่านี้เป็นเป้าหมายดึงดูดความสนใจผู้คน เพื่อป้องกันเหตุปั่นป่วนวุ่นวายจึงสร้างพระพุทธรูปมาประดิษฐานอยู่เหนือน้ำทิพย์ใต้ดินกลบเกลื่อนไม่ให้คนภายนอกพบเห็นหากไม่ใช่สองมารแห่งคงไหลกระแทกจนพระพุทธรูปเคลื่อนจากที่เดิมแม้สืบสออย่างไรก็ไม่พบผ่าน ความคิดวูบวาบดุจสายฟ้าพันพุ่งกายเข้าใกล้น้ำทิพย์ใต้ดินสายนั้นยื่นมือออกหมายตะปบคว้าต้นบัวทองคำ สองบัวแห่งคงไหลสืบสอหาต้นบัวทองคำมาอย่างลำบากยากเย็นวันนี้ประสบพบเห็นในเลยยินยอมให้นำเก่งวิเต๋าได้ไปเทพมารมรณะพลันถาโถมมาถึงด้านหลังนำเก่งวิเต๋าเท้าเตะกราดฝ่ามือฟาดกระหน่ำอย่างดุดัน นำเก่งวิเต๋าแววกระแสพลังอันเกลี้ยวกราดกดดันมาทั้งส่วนบนและล่างของร่างกายทราบว่าตกเป็นเป้าหมายจู่โจมของฝ่ายตรงข้ามแล้วจึงตวาดว่า ชนชั้นโมสิกท่านกล้าหรือฝ่ามือขวาสะบัดปาดไปยังด้านหลังพร้อมกับหมุนคว้างกลับมาอย่างรวดเร็วในเสียงระเบิดอันกึกก้อง เทพมารมรณะคลางหนักๆร่างสวนเซไปด้านหลังอย่างเสียหลักดีที่นำเก่งยุเต่าต้านปะทะยามฉุกละหุกไม่ทันเกร็งกำลังภายในขึ้น แต่ด้วยพลังการฝึกปรือที่ล้ำลึกกว่ายังตีโต้ฝ่ายตรงข้ามจนได้รับบอบช้ำภายใน พริบตานั้นประกายสีดำพันกระจายจ้าขึ้นสู่ท้องฟ้าที่แท้กระบี่เหล็กกงสุนถูกชักออกจากวางเอวกรีดวาบใส่ดุจประกายไฟท่าจู่โจมนี้ใช้ออกด้วยท่าจักรวาลตลบกลับ อานุภาพจึงเกลี้ยวกราดรุนแรงสุดจะเปรียบ เทพมารมรณะยามได้รับบอบช้ำ ในเลยต้านรับไว้ได้เสียงโอยดังขึ้นประกายกระบี่พอว่าผ่านหาโลหิตพลันฉีดกระจาย เทพมารมรณะถูกกระบี่กรีดจากทรวงอกถึงท้องน้อยเรือนร่างล้มหงายกับพื้นดังโครมใหญ่ ด้านข้างแว่วเสียงกรีดร้องอย่างกลาดเกลี้ยวโหยหวนเงาร่างชายหนึ่ง ถาโถมเข้าหานำเก่งวิเต๋าอย่างเสียงชีวิต ในยามกระทันหันนำเก่งวิเต๋าไม่ทันมีปฏิกิริยาใด ขุมกำลังชายหนึ่งก็กระแทกกระทันมาถึง เสียงโครมดังขึ้นนำเก่งวิเต๋ามาดแม้นสวมผู้สิทธิ์ใหญ่ไม่ฟ้าไว้แต่ไม่ทันผนึกลมปราณคุ้มครองร่างอดถอยกายไปก้าวใหญ่ไม่ได้ผู้ลงมือทำร้ายคือนาง มารมฤตยูนั่นเองนางเห็นผู้เป็นสามีจบชีวิตใต้คมกระบี่ดังนั้นจู่โจมอย่างไม่คิดชีวิตพอกระแทกนำเก่งวิเต่าล่าถอยไป ก็สะอึกตามติดเข้าหาสองมือของนางยื่นมือนิ้วทั้ง10แยกย้ายตะกุยใส่ใบหน้าและทรวงอกนำเก่งวิเต่ากระแสพลังแหวกฝ่าอากาศดังบีดผิวระคายสดมีผิดเพี้ยนกับกระบี่แหลมคม10 เล่ม จบบทที่ 81